โหสิแก่กัน
อย่าได้ถือโทษ
อย่าได้ถือโทษ
โกรธเคืองต่อ ต่อไป
ต่อไป
ขอให้ข้าพเจ้าเอ่อขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่าน ขอให้ท่านทั้งหลาย
เหล่านี้
เหล่านี้
เพื่อข้าพเจ้า
เพื่อข้าพเจ้า
ปล่อยท่านเป็นอิสระแล้ว
ไป
บอกพวกท่าน
บอก บอกพวกท่าน
ที่ทนทุกข์ทรมานอยู่
ที่ทนทุกข์ทรมานอยู่
ถึงส่วนกุศล
ถึงทั้งหมด
ที่ทำไปแล้ว
ที่ทำไปแล้ว
ให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น
จงเป็นผู้พ้นจากความสุ ความทุกข์
ให้พ้น
จง
โจ
เป็นผู้พ้นจากความทุกข์
จงเป็นผู้พ้นจากความทุกข์
พ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อน
ความเดือดร้อน
ทั้งปวง
ทั้งปวง
และจง
และจง
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า นางสาวปทุมมาศรีดาเจาะด้วยเทอญสาธุ
ให้แก่ให้แก่ข้าพเจ้าในการนะ
ทีนี้ก็ขั้นตอนไปเทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไป
เอาวางไว้ก่อน
วันนี้มาปล่อย ปล่อยปลา
ได้ยัง
เพื่อ อ่า เป็นสิริมงคลเนาะ
ใช่จ้ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็เป็นการให้ชีวิตนะคะ เรามีขนมปังมาให้ด้วย
เอาขนมปังมาให้ปลา
อ่า อ่ะ
เทตรงนี้เลยเหรอ
จ้ะ เพราะว่าเขาทำพื้นที่ใหม่แล้ว เทได้ค่ะ
ที่อะไรติดนี่เครื่องดูมดหกแม่
ค่อยๆ ค่อยๆ หรือยังไง
หนูโยน
นิดหน่อยเทตรงนี้ไหมอ่ะเขาจะได้ไม่
ให้
อ่า
ไป
ปล่อยแล้วนะคะ
นิดหน่อย
อันนี้หว่านขนมปังให้ปลาด้วยนะคะ
อืม
ให้ทานค่ะ ให้ทาน
เอาแล้วเข้าไปใส่แบบ
การให้ทาน เอ่อ เหนือการให้ทั้งปวงนะคะ
ลาดจวกลงไปเลย
อ่า ไปดี ไปดี อ่า ปล่อยชีวิตให้ชีวิตแล้วนะคะ
ปลอดภัยนะ
ไร้ทุกข์ไร้โศก
รู้สาธุ
ไร้โรคไร้ภัย
อ๋อ เดี๋ยวปลาก็มากินเองนั่นแหละเราหว่านไว้เดี๋ยว
เออ
เพิ่นได้กินขนมปังเพิ่นก็มา เดี๋ยวเอาไปไว้ ให้หมากับแมวข้างบนด้วย
อืม